นักล่าหมูกระทะ
ว้าว อร่อยมาก ดูป๊าป๊าซด ว้าว น้ำซุปอร่อย
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ กินนักล่าหมูกระทะนะคะ ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลากี่โมงคะป๊าป๊า ทุ่มสี่สิบ เราคิวที่
เจ็ดหก
เจ็ดสิบหกนะคะ เรามาตั้งแต่คิวที่เท่าไหร่สามสิบหรอ
สามสิบคิว
สามสิบคิวอ่ะ ตอนนี้เหลือกี่คิว เหลือประมาณห้าคิวอ่ะ อ๋อ รอกันต่อไปนะคะ ตัวเล็กอยู่ไหนไม่รู้ นั่งมานั่งมาลูก นั่งกับป้าโบ เออ
โอ้ยมันดึงกางเกงมันจิหลุด
ไหน คุณรู้สึกยังไงคะ ที่คุณมารอนาน
อืมหิวค่ะ
หิวมากเลยค่ะ
มากเลย
เออได้ค่ะ
หิว อ่าบอกท่านผู้ชมสิคุณหิวมากไหมคะ
หิวมากค่ะ
เออคุณจะกินอะไรบ้างคะ
หนูอาจจะคล้องเกี่ยวแล้วค่ะ
จะท้องกิ่วแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตัวที่
พาราไดซ์
อะไร
พาราไดซ์นะคะ
ชื่อร้านว่าอะไร
นักล่า
ตั้งตั้มค่ะ
โอเค เราจะไปไหนเดี๋ยวไปดูนี่มันมีอะไรบ้าง
อยู่
ไปดูก่อนมันมีอะไรบ้าง นี่มันมีอะไรบ้างหรอกอ่ะยืนหันมา
อาทิตย์อาหาร
อาหารเขาเยอะมากเลยนะ ว้าว
ตรงนี้จะเป็นให้เราเลือกอะไรก็ได้
เออ ให้เราเลือกอะไรก็ได้ใช่ไหม
แต่
เออ
แต่แต่ว่ามันอาจต้องรอก่อนค่ะ
เอศูนย์เจ็ดห้า นี่นะคะ
แล้ว
คนกินเยอะมากเลย ทำไมหรอกแล้วได้เข้าแล้วทุกคน ไปกันต่อ
เราเราเราอาจจะได้ เข้า
เออ เราเข้าไปอ่ะ ตามนี่ไป เย่ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผักฟรี น้ำจิ้มฟรี เดี๋ยวเราค่อยมาตักกัน เดี๋ยวหาไปเอาโต๊ะก่อน ไปเอาโต๊ะก่อน อ่า นี่ นั่งตรงนี้ ว้าว เราได้วิวข้างนอกนะจัง
มาจางนั่งตรงไหน
เนี่ยจะไปตักผัก
จางมานั่งกับป้าเนี่ย จะไปตักผักรอเหรอ
น่ะ นี่นะคะ ป้านั่งคนเดียว
กำลังดู
เดี๋ยวเราจะไปตักผัก ตักผักกับน้ำจิ้ม นี่เนเน่เขาพาไปตักผักกับน้ำจิ้ม
ผักมันนี่
นู่น อ๋อ ถาดป้าโพแล้วลืมถือถาดมา ถาดอยู่บนโต๊ะ
ไปเลย
ไป
แป๊บนี้นะคะ ตักน้ำจิ้มไปก่อนลูก
จิ้มอะไรน้ำจิ้มอะไร
แม่อยากจับอะคะ
อันนี้อร่อย
ไปเลยจิ้มเลย
หนูหนู หนูอย่าโดนพริก
จัง
นี่มีพริกด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะด้วยโอ้ได้ผ่านเลยนี่ ยอดเลย
โอ้ ผัก เอานิดเดียวอันนั้นเอานิดเดียวไม่มีใครกิน เยอะๆมาม่ากิน เอาตักเอง ข้าวโพดเอาไหมคะ โอเค
เอา เอา
อันนี้เอาสาหร่ายมาม่าตักเอง พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วค่ะมันเลอะหมดแล้วลูก อ่าแล้วไปถักผักโน่นมันยังไม่สุกจังยังไม่สุกไม่เอาลูก มันยังไม่สุกค่ะ
จะเอาอะไร วุ้นเส้น
มันเส้นปลาโบกินใช่ไหม
กิน
อ่าโอเค นู่นเอาเก็บไปนู่นไปเอากระหลำ เดี๋ยวไปลูก
เอากระหล่ำแบบนี้เลย
แบบนี้แบบนี้สุกเร็ว
ตั้งแบบคน
บอมันแข็ง
นี่แค่นี้เหรอ
ใช่มันหมดไงเขายังไม่เติมไง
ที่ตั้งถือได้ไหม
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ปะหนูถือสองมือนะ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อ เนเน่ถือไปแล้ว เน่เนเน่ถือไปแล้วเนเน่เก่งมาก เนเน่เก่งมากป้าดูลูกเก่งมาก
อุ้ย
ป้าขยับไป
ไปไปตักน้ำจิ้ม
โอเค
ตักมาแล้ว ไม่ได้ข้างใน
อ้าว
นั่งกับเราแกะ
นั่งใครแล้วใครจะนั่งกับแล้วนะจ๊ะป๊าป๊าสั่งน้ำเปล่าให้เรากิน
เอาไว้แบบนั้นว่าพี่เต
น้ำหนึ่ง
น้ำอะไรนะชาเหรอ ชาเขียวโอเค หนูแยกแก้วก่อนลูกแยกแก้วก่อน แยกแก้วสามใบ
นี่มานั่งกับป้าโบเลยได้ป้อนข้าวหนู ได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน นั่งเขาไอ้นี่เหรอ
แต่ข้าวเปล่ามาถ้วยหนึ่ง
กินกับหมู พี่เน่เขาทำให้นะบริการทุกคนว้าวร้อนแล้ว
จะกินแต่ผักเหรอ
เอาบักหนูได้แล้วเทตังค์ให้หนูด้วยนะ
น้ำแข็งเยอะๆเดี๋ยวมันละลายลูก
เทนิดเดียว
เพราะว่าเดี๋ยวมันละลายเราต้องรีบตักน้ำแข็งก่อน
โอ้
โอ้
โอ้มันก้อนไหนนะ
จริงหรือเปล่า คนเยอะมากนะอันนี้ทุ่มครึ่งเกือบสองทุ่มใช่ไหมปะ
คนยังเต็มเลย
คนยังเต็มอยู่เลยนะ
ไม่กรุงเทพ
ว้าวดูควัน นี่วิวบรรยากาศรถไฟฟ้านะคะพ่อโบนั่งอยู่ นี่ ใครมา ใครมาส่งเน่
เอามาเอาอันนั้นมาให้หนูหน่อยอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ว้าวไปต่อไปต่อ อ่ะพี่เน่ลงไปลูก ไปทำต่อได้ปะ หมูมาแล้วนะจ๊ะมีอะไรบ้าง ว้าวนี่ปลาโบใส่ย่างแล้ว
โอ้มันมีสามชั้น
อ่าเราสั่งมาแล้วนะจ๊ะ นักล่าหมูกระทะนะจ๊ะทุกคนดูว้าว ว้าวนี่
นักล่าหมูกระทะ
เย้ นะคะ สั่งเพิ่มเหรอแล้วทำไมมันไม่ได้มาพร้อมกันอ่ะ ป้ามันมีกิมจิด้วยเนาะ
เอาไหมล่ะ
ป้าแล้วทำไมเอาตะเกียบนั้นชีบอ่ะ
เราลืม
จากไหนอ่ะ
นู่นกับกระโบน แช่นานๆแช่นานๆ ชีบเองนะคะ ได้ไหมลูก คีบได้ไหม ลองดูสิว้าวเก่งจังเลย ว้าวเก่งมากเก่งมาก
นะ
พอก่อนกินข้าวไป อะไรนะคะ
อันนี้เหรอคะ
นี่นี่ นี่สุกหรือยัง อันนั้นให้ป้าให้ป้าแม่ไม่เอา
หนูเอา
ไม่ได้มันมัน
ป้า เอา
โอ้ยเดี๋ยวคว่ำพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา
นักล่าหมูกระทะนะคะเรียบร้อยแล้วเราจะชิมกันดู นี่เราใส่น้ำจิ้มแบบถ้วยใหญ่มาเลยนะ ใส่น้ำจิ้มถ้วยใหญ่มาเลย อืมอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก อันนี้มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องแบบกินเยอะ
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
มันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะ
กินเท่าไหร่ก็
กินเท่าไหร่ก็เท่านั้นเท่าที่เรากินนะคะ อร่อยมาก น่ามาลองทุกคนน่ามาลอง
หนูอ่ะมันจะบอกอะไรคือเส้นมันแบบดิ้นมาก
อืม อืม ปิ้งกับสาหร่าย ยิ่งอร่อย สาหร่ายมันจะกรุบๆอร่อยมาก อืม
หมูกระตั้มเป๊ะ
อืม หมูกระทะปุ๊บปิ๊บเหรอ
ผมก็ทางมาพูด
อืม
จิ้มงาเหรอ
อร่อยมาก
โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากทุกคนพี่เนยยกนิ้วให้เลย ป้าสั่งอีกเลยหมดแล้วนะ
เบคอนยังไม่ได้อะ
ทวงเบคอนก่อน เอาสามชั้นมาหนึ่งอันเดี๋ยว
สามชั้นป้าสั่งมาแล้วนะ
เหรอ
เบคอนลงพันยังไม่ได้อะ
ถ้าเห็นภาพเรียนป๊า
อืม เอา
แล้วก็เป็น
เอามาแล้วนะคะ เบคอนเรา อร่อยไหมลูก ยกนิ้วเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
รสชาติคือไง
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ อืม
อันอันอันนี้ข้าวของเราคนนี้นะคะ
โอเค สั่งอะไรเพิ่มคะ
ยังไม่ได้สั่งมันมีเท่านี้อยู่
เอาหมูสามชั้นมา หมึกกรอบอะสั่งยัง
ยัง
หมึกกรอบกับแมงกะพรุน อย่างละหนึ่งพอนะ
อ่า
อืม
ตั้งตั้งไข่หนึ่งฟองให้หนูหน่อย
ไข่หนึ่งฟองให้ลูก โอเคไหม โอเค
ไข่หนึ่งฟองตั้งอยู่บน
บนโต๊ะ ได้เลย
แต่ก็ได้ไก่ห้าฟองตั้งอยู่บนโต๊ะแต่ดังโต๊ะ
เหลือไข่
เหลือไข่สี่ฟอง
หมึกกรอบไข่แมงกะพรุน
ไข่สี่ฟองข้าว
สามชั้นเอาไหม
เอา
ไข่สี่ฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ
กินหมดนะ ป๊าป๊ากินอันนี้อันเดียวนะ
แตกดังโป๊ะเหลือไข่สามฟองไข่สามฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ
แตกดัง
โป๊ะ
เหลือไข่
เหลือไข่
สอง
ฟอง ไข่สอง
ไข่สองฟอง
ตั้งอยู่บนโต๊ะแตกดัง
พอ
โป๊ะเหลือไข่เป็นฟองปัง
โอเค อะ บอกว่าอะไรนะหนูจะอะไรนะ
แม่แบบปรุงแรงให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะหนูจะกินให้หมดเลยเหรอ
โอเคค่ะ
โอ้โห อยากกินหมูกระทะนะจ๊ะทุกคนอร่อยมาก
หมูนะ
โอ้ปะโบ ฟินไหมปะโบ อร่อยเหมือนรสชาติโคราชปะ
ว่าเอาว่า
เออแซ่บปะโบบอกแซ่บ ไป <laughs> โอ้ยเป็นไรเลยจานเลยนะเต็มจานเลยพี่นี่ เต็มแก้มเลย ว้าว อร่อยไหม หมูกระทะ
แล้วเอากันนะ
ว้าว อร่อยมากดูปลาปลาสด ว้าว น้ำซุปอร่อยอะ ตักน้องแครอทเหรอคะ
แล้วหนูค่ะ
น้องแครอทคีบได้ไหมลูก ว้าวแครอทเรามีแครอทนะ เรามีผักกาดนะ ใช่ไหมลูก ว้าวเรามีอะไร
มีผักบุ้งนะ
อะไร <laughs> โทษ เทเองเลย เทตรงข้าวโพดลูกระวังมันร้อนนะอย่าเทโดนนะ จับดีๆ เอ้าเก่งมากเก่งมากพี่เน่ขอบคุณนะคะลูกให้ป้าไป
ฮะ ทุกคน
ทุกคน
ข้าวอุตา
นี่ความเก่งของเนเน่โอ้โห
เพราะว่าหนูได้กินไอติมนะคะ
โอเคทำไมได้กินไอติมคะ
โอ้ยกินข้าวอุตาลค่ะ
โอเค เก่งจังเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนเช้าแล้วปิดนะคะ
โอเคทุกอย่างแล้วนะคะเน่จะไปไหนคะลูก
ก็ต้องการ
ไปเดินข้างนอกกับป้าโบนะคะเดินรอพ่อกับแม่อืมนะคะ หมดทุกอย่างแล้วนะเกลี้ยง เติมอีกไม่ได้แล้ว
เรียกอาจารย์
พุงกระแตก <laughs> พุงกระแตกกับปลาปลาเดี๋ยวเราขอเคลียร์ก่อนนิดนึงปิ้นผักก่อนนะคะโอเคนะคะ ป้าจ่ายตังค์แล้วนะคะค่าเสียหายเท่าไหร่นะคะ
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบนะคะ ตอนนี้กี่โมงคะตอนนี้
สองทุ่มห้าสิบ
ไว้สองทุ่มห้าสิบเมื่อกี้ไปชั่วโมงกว่าเองนะ เออ อ๋อสองชั่วโมง เป็น
พี่ปิดห้องเราเกีย
ขี้ปิดห้องยังไงนะมันกดไม่ออก
ยิงน่ะยิงจุยิงน่ะยิงจุ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ